ได้บอกเถิงก๋านทำนาย เถิงก๋านตี้พระเยซูจะต้องต๋ายบนไม้กางเขนนะเจ้า จะต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน แต่พระเยซูก็จะได้ฟื้นกลับคืนมานะเจ้า นั่นพระคำในเจ๊าวันนี้ตี้เฮาจะได้ฟังตวยกั๋นนะเจ้า จากข้อตี้ 22 ตี้อ่านไปตะกี้นะเจ้า หัวข้อบอกว่า คิดแบบไหนนะเจ้า ขอ PowerPoint ไปนะ คิดแบบไหนนะเจ้า <coughs> แต่เฮาอ่านไปตะกี้ เฮาจะหันว่า เปโตรได้บอกกับพระเยซูบอกว่า เอามือจับพระเยซูแล้วก็บอกว่า พระองค์เจ้าข้า ขอหื้อเหตุก๋ารณ์เนี่ยมันเลื่อนไปเต๊อะ บ่ต้องหื้อเกิดกับพระเยซูนะเจ้า เฮาฮู้สึกแบบมั่นใจ๋ในเปโตรเนาะ เอ๊ะ เปโตรอู้จาอี้นี่หมายความว่าจาใด เปโตรเป๋นห่วงพระเยซู บ่อยากหื้อพระเยซูต๋ายบนไม้กางเขนก่อ <coughs> หรือว่าเปโตรเนี่ยกั๋วตั๋วเก่าต๋าย หรือว่ากั๋วพระเยซูด้วยความเป๋นห่วง แต่จริงๆ แล้วเปโตรก็คือเป๋นห่วงพระเยซู บอกว่า บ่ได้ พระเยซูจะไปอยู่ในสภาพหรือสถานก๋ารณ์จาอั้นนี่บ่ได้ละ พระเยซูก็บอกหื้อพระเยซูว่า หื้อมันเลื่อนไปได้ก่อ แต่พระเยซูว่าจาใด ปี้น้อง เปโตรอะ ตี้จริงแล้วเปโตรต้องก๋านปกป้องนะ จะปกป้องพระเยซู แต่ถ้าพระเยซูบ่ได้เป๋นจาอั้น ปี้น้องตังหลาย เฮาบ่คงบ่สามารถตี้จะได้หลุดป๊นจากความผิดบาปเนาะ เพราะว่าพระเยซูจะต้องเป๋นจาอั้น เพราะว่าจะต้องไถ่บาปหื้อหมู่เฮา ถามว่าจะต้องทนทุกข์ทรมานก่อ แน่นอน พระเยซูฮู้ว่าจะต้องทุกข์ทรมาน แต่เปโตรก็กลัวเนาะ ฉะนั้นพระเยซูก็ได้ตำหนิเนาะ พระเยซูก็ตำหนิเปโตร พระเยซูก็ว่าหื้อเปโตรบอกว่า ไอ้ซาตานนะ ซาตานไปหื้อป๊นเลยนะเจ้า เพราะเจ้าเป๋นเครื่องกีดขวางเฮานะเจ้า ถ้าเปโตรกึ๊ดจาอั้นเนี่ย แสดงว่าเปโตรบ่ได้กึ๊ดอย่างพระเจ้านะเจ้า อันนั้นนะเจ้า วันนี้ก็คือก๋านกึ๊ดมีสองอย่างนะเจ้า กึ๊ดแบบคนเจ้า กึ๊ดแบบคนก็คือแบบ กึ๊ดแบบคน คนก็คือมนุษย์ธรรมดาธรรมดาอย่างเฮาเนี่ยเนาะ บางครั้งเฮาก็กึ๊ดอะหยัง กึ๊ดอะหยังสั้นๆ นะ บ่ได้กึ๊ดยาวนะเจ้า เหมือนเปโตรในเวลานี้เนาะ เปโตรก็กึ๊ดแบบคน อย่างตึงวันเนี่ย ใช่ บางครั้งเฮากึ๊ดว่า เออ ก็เฮาก็เป๋นมนุษย์คนนึ่ง เฮาก็บ่ได้เป๋นอะหยังเนาะ ตี้ว่าวิเศษวิโสอะหยังนะเจ้า เฮาก็เป๋นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนนึ่ง โดยนิสัยมนุษย์ของเฮาเป๋นจาใด เฮากึ๊ด กระวนกระวายเนาะ มีความกลัว ในเวลานี้เนาะ อย่างเฮาหันหลายๆ ตี้ก็เกิดน้ำท่วมเนาะ กลัวน้ำท่วมนะเจ้า กังวลนะเจ้า กระวนกระวายใจ๋ อย่างแม่เจ๊าวันนี้ก็เหมือนกั๋น เจ้าก็กระวนกระวายใจ๋ หลายคนเฮาคิดว่า วันนี้จะเอา ตื่นเจ๊ามา บ่ใจ้ตื่นเจ๊า ตะวาแม่แลงละ กิ๋นข้าวแลงเสร็จแล้วปุ๊บ วันพูกจะเอาหยังมากิ๋นทำไม กิ๋นไปอยู่ยกๆ นะเจ้า ยังกึ๊ดว่าวันพูกแม่เจ๊าจะเอาหยังมากิ๋นแหมนะเจ้า เมื่อเจ๊ามาแล้ว มีหยังกิ๋นแล้วปุ๊บ โอ้ วันนี้จะขึ้นธรรมเทศนา จะเอาอะหยังมาใส่นี่ จะใส่ชุดอันใดนะ ความกระวนกระวายใจ๋ของมนุษย์ ของคนมนุษย์ธรรมดาธรรมดาอย่างเฮาเนี่ยก็คือ กึ๊ดไปสะปะกังวล กระวนกระวายใจ๋นะเจ้า ว่าจะเอาหยังกิ๋น จะเอาอะหยังนุ่งห่ม วันนี้ฮู้สึก อาจ๋ารย์บอกว่าฮู้สึกปวดฟันเนาะ ก็ไปเซาะยา กระวนกระวายในก๋านตี้จะเอายาอะหยังมากิ๋นหื้อหายปวดฟันนะเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ พระวจนะต๋อนนี้บอกว่า พระเจ้าบอกว่าชีวิตสำคัญกว่าอะหยังตึงหมดเลย ฉะนั้นอันนี้คือคิดแบบคนเนาะ กระวนกระวายใจ๋ แต่ถ้าคิดแบบพระเจ้า พระเจ้าก็ได้บอกหื้อเปโตรเนาะว่า อันนั้นน่ะ เจ้าบ่ได้คิดอย่างพระเจ้า เจ้าคิดอย่างมนุษย์ ก็คือกลัวนะเจ้า แต่ถ้าคิดแบบพระเจ้าก็คือมีความคิดฝ่ายวิญญาณนะเจ้า อู้ต๋ามหลักของพระคัมภีร์เนาะ ในพระธรรม 1 โครินธ์ บทตี้ 2 ข้อ 14 นะเจ้า อาจ๋ารย์เปาโลก็ได้บอกว่า มนุษย์ของเฮาเนี่ยมีอยู่สามแบบนะเจ้า มีมนุษย์ธรรมดา แล้วก็มนุษย์ฝ่ายเนื้อหนังเนาะ แล้วก็มนุษย์ฝ่ายวิญญาณ มนุษย์ธรรมดาก็เหมือนเฮาตะกี้นะเจ้า ตี้อู้ไปเนาะ มนุษย์ธรรมดาก็คือกระวนกระวาย จะนั่นจะนี่สะปะสะเปดเนาะ แต่มนุษย์ฝ่ายเนื้อหนังก็เหมือนกั๋น มนุษย์ฝ่ายเนื้อหนังนั่นก็คือ เฮายังมีความอิจฉาริษยาอยู่นะเจ้า ชิงดีชิงเด่นกั๋น อันนี้คือมนุษย์เนื้อหนังเนาะ ต้องก๋านอยากจะได้ในสิ่งตี้มันขัดกับความถูกต้องนะเจ้า อันนี้คือฝ่ายเนื้อหนังเนาะ เฮายังมีเรื่องราวหรือความขุ่นข้องหมองใจ๋กับคนอื่นอยู่ อันนี้คือมนุษย์ฝ่ายเนื้อหนังนะเจ้า แต่ถ้าเป๋นมนุษย์ฝ่ายวิญญาณก็คือคิดแบบพระเจ้านะเจ้า โสเครติสบอกว่าเป๋นนักปราชญ์ชาวกรีกโบราณได้บอกว่า คนเฮาเนี่ยมีอยู่สามพวก พวกแรกก็คือมนุษย์ธรรมดา ธรรมดาตะกี้เนี่ยคือคิดจะใด สุมาเต๊อะเจ้า เปิ้นบอกว่าคิดแค่ปลายเท้าขึ้นมาตึกหัวเข่าเต้าอั้นน่ะ มนุษย์ธรรมดาคิดเต้าอั้น มนุษย์ธรรมดากึ๊ดแค่ปลายเท้าตึกหัวเข่า แล้วมนุษย์ฝ่ายเนื้อหนังกึ๊ดจาใด มนุษย์ฝ่ายเนื้อหนังกึ๊ดขึ้นมาแหมหน้อย กึ๊ดตั้งแต่หัวเข่าขึ้นมาตึกสะดือ <laughs> ขึ้นตึกสะดือ แล้วมนุษย์ฝ่ายวิญญาณกึ๊ดจาใด มนุษย์ฝ่ายวิญญาณกึ๊ดตั้งแต่สะดือขึ้นมาแหมหน้อย ขึ้นสูงเลย ก็คือถึงหัวเลย มนุษย์ อันนี้เปิ้นฮ้องมนุษย์ฝ่ายวิญญาณนะเจ้า กึ๊ดนัก กึ๊ดสูง สูงตี้สุดก็คือจากสะดือขึ้นมาถึงหัวเลยนะเจ้า นั่น ในพระคัมภีร์ต๋อนนี้ ปี้น้องกึ๊ดว่าปี้น้องอยู่ในมนุษย์ตี้เต้าใด ตี้นึ่ง หรือตี้สอง หรือตี้สามนะเจ้า นั้นในเจ๊าวันนี้ก็เอาชนะตนเองเนาะ ในข้อตี้ 24 เนาะ ตะกี้บอกว่า พระเยซูตรัสว่า ถ้าผู้ใดใคร่ตามเรา ให้ผู้นั้นเอาชนะตนเอง และรับกางเขนของตนแบกและตามเราเนาะ ใคร่ต๋ามพระเยซูนะเจ้า ปี้น้อง ในก๋านเป๋นคริสเตียนเนี่ย บ่ได้เป๋นเรื่องง่ายๆ นะ บ่ได้เป๋นก๋านง่ายๆ นะเจ้า บ่ได้เป๋นเรื่องง่ายๆ บ่ได้บังคับ ในก๋านเป๋นคริสเตียนเนี่ย จะบ่มีก๋านบังคับหื้อเป๋นนะเจ้า อันนั้นคนตี้จะเป๋นคริสเตียนได้ก็คือต้องเป๋นด้วยสมัครใจ๋นะเจ้า เป๋นด้วยสมัครใจ๋เนาะ เฮาจะบ่หื้อบอกว่า วันนี้มีใผพ่องตี้ถูกบังคับหื้อมาโบสถ์ <laughs> กึ๊ดว่าคงบ่มีเนาะ เจ้าขอบคุณพระเจ้า เจ้าเห็นหลายคนมา แต่บ่มีเนาะ วันนี้บ่ได้มีใผบังคับมาโบสถ์เนาะ แต่มาด้วยความสมัครใจ๋นะเจ้า เจ้าเห็นหลายคนนะ ตี้เจ้าก็บ่มีโอกาสได้ไปแอ่วหา แต่วันนี้ขอบคุณพระเจ้าว่าเห็นหลายคนได้มานะเจ้า มาด้วยความสมัครใจ๋นะเจ้า แล้วก็ฮ้องเพลง บ่ได้ใผบังคับฮ้องเพลงเนาะ แต่เฮาก็อยากจะฮ้องเนาะ เปิ้นฮ้องได้ โอ้ เพลงนี้ก็ม่วนดี มีความหมาย ก็อยากจะฮ้อง อันนี้คือก๋านเป๋นคริสเตียนตี้ใคร่จะต๋ามพระเยซูก็คือสมัครใจ๋ มาโบสถ์ด้วยความสมัครใจ๋ ฮ้องเพลงด้วยความสมัครใจ๋เนาะ เจ้า ขอบคุณพระเจ้า วันนี้หลายคนสมัครใจ๋มา เจ้าเจื้อจะอั้นเนาะ ว่าหลายคน นั่นประก๋านตี้สองคือเอาชนะตนเอง เอาชนะตั๋วเก่าในตี้นี้หมายถึงอะหยัง ก๋านปฏิเสธตั๋วเก่า ปฏิเสธต๋อนนี้คือบ่ทำต๋ามใจ๋ตั๋วเก่า บ่ฮักตั๋วเก่าในตางตี้ผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้านะเจ้า มีหลายคนตี้แพ้ใจ๋ตั๋วเก่า <laughs> โดยเฉพาะข้าเจ้านะเจ้า เถิงวันนี้ก็น้ำหนักขึ้นเนาะ หลายๆ คนตี้น้ำหนักขึ้นนี่อาจจะแพ้ใจ๋ตั๋วเก่าเนาะ เหมือนมีเรื่องเล่า มีคนนึ่ง มีแม่ญิงไฮโซคนนึ่งเนาะ เขาเป๋นคนตี้น้ำหนักนักเนาะ อ้วนจ้ำม่ำ เขาได้เดินข้ามสะพานลอย เดินข้ามสะพานตี้ถนนสีลมนะเจ้า แล้วก็มีขอทานคนนึ่งก็นั่งขอทานอยู่หั้นน่ะ นั่งขอทาน แล้วขอทานคนนั้น โอ้ ละเมื่อเห็นแม่ญิงไฮโซคนนี้ แล้วก็ตี้อ้วนๆ จ้ำม่ำคนเนี้ยเดินผ่าน เขาก็บอกว่า โอ้ คุณนาย คุณนายครับ คุณนายครับ ทำบุญทำทานหื้อผมหน่อยเต๊อะ 3 วันมานี้แล้วผมข้าวบ่ตกเถิงต๊องสักเม็ดเลย ทำบุญทำทานหื้อผมเต๊อะ แล้วเมื่อแม่ญิงคนนี้ก่ำลังจะเดินผ่านไป เขาได้ยินขอทานคนนั้นอู้จาอั้น เขาก็หยุด แล้วก็หันหลังไปผ่อ นึกว่าจะเอาสตางค์ไปใส่หื้อ แต่อู้กับขอทานคนนั้นว่า โอ้ เฮาจะเยียะจาใดดี เฮาเถิงจะใจ๋แข็ง <laughs> เฮาเถิงจะใจ๋แข็งเหมือนขอทานคนนี้ ตี้บ่ต้องกิ๋นข้าว 3 วันเนี่ย ข้าวบ่ตกเถิงต๊อง 3 เม็ด วันสักเม็ดเนี่ย เพราะว่าเขาแพ้ใจ๋ตั๋วเก่า เพราะว่าข้าเจ้าเหมือนกั๋น ตี้น้ำหนักขึ้นตึงวันนี่ เพราะว่าแพ้ใจ๋ตั๋วเก่า ว่าวันเนี้ยจะกิ๋นข้าวแลงหื้อน้อยเดียวนะเจ้า จะบ่กิ๋นนัก ก็เดี๋ยวบ้านน้องออยก็เอามาแหมละ โอ้โห ของชอบ เดี๋ยวแม่พินก็เอามาแหมละ โอ้ สรุปแล้วก็คือ แป๊ใจ๋ตั๋วเก่าเจ้า กิ๋นติ๊กๆ โดยเฉพาะเฮาลุกจ๊าคนสุดท้ายนี่นะ อาจจะเอาอันนั้นขว้างก็เสียดาย จะเก็บไว้แหมน้อยวันพูก มันก็น้อยบ่ปอ เก็บจะกิ๋นวันพูกต่อก็บ่ปอละ มันค้างน้อยเดียวก็กิ๋นเนี่ย อันนี้ไว้วันพูกบ่ได้ละ จะเอาขว้างก็เสียดาย เจ้า นั่นแพ้ใจ๋ตั๋วเก่า น้ำหนักก็เลยขึ้น ขึ้น นั่นก็เลยมีปัญหาเถิงเรื่องกระวนกระวายว่าจะเอาเสื้อผ้าอะหยังมาใส่นี่ เอาอันใดมาใส่ก็ฮูดซิปได้เกิ่งเดียว ได้เกิ่งเดียวนะ บอสลี่บอกว่า แม่ มันรูดไม่ได้แล้ว เนี่ย อันนี้คือแพ้ใจ๋ตั๋วเก่าเจ้า กิ๋นนักเนี่ย เหมือนแม่ญิงคนนี้เนาะ แต่เขาก็บ่ได้จ้วยเหลือนะ แต่เขากลับกึ๊ดเถิงตั๋วเก่าว่า เออ เนี่ยจะใดจะใจ๋แข็ง ตี้จะบ่กิ๋นข้าว จะบ่หื้อข้าวตกเถิงต๊องเนาะ นะเจ้า พี่น้อง ประก๋านต่อไปนะเจ้า ตะกี้บอกว่าเอาชนะตนเองนี่เนาะ แล้วบ่าเดี่ยวนี้แบกกางเขน แบกกางเขน กางเขนมันบ่ใจ้ มันเป๋นไม้นะ มันบ่ใจ้เบาๆ นะ อย่าง ถ้าเฮาไปแบกกางเขน แบกกางเขนแล้วก็ต๋ามพระเยซู ในความหมาย กางเขนเนี่ยเป๋นเครื่องประหาร เครื่องมือประหารชีวิตของชาวเปอร์เซีย ของกรีก และก็โรมันในสมัยก่อนนั้นเนาะ เมื่อ 2,000 ปี๋ก่อนปู้นละ อันนี้เป๋นก๋าน คนตี้จะต้องถูกประหารชีวิตบนไม้กางเขนนี่คือ เพื่อจะต้องก๋านประจานความผิดนะเจ้า ประจานความผิด แล้วก็จะต้องได้ฮับโต้ษตี้สาสมตวยนะเจ้า สำหรับคนตี้ชั่วตี้สุด ถึงจะได้ตรึงตี้กางเขน เพราะว่าโดยเฉพาะเป๋นผู้ก่อก๋านร้ายนี่นะ เปิ้นจะเอาไปตรึงตี้กางเขน เปิ้นบอกว่าศพนั่นน่ะบ่ต้องหื้อแตะเถิงแผ่นดิน หื้อเอาไปสูงๆ เลย แล้วก็พระเยซูก็ถูกตรึงตี้หั้นตวย แต่ คนอื่นนั้นมีความโต้ษ มีความผิดอย่างร้ายแรง แต่พระเยซูบ่มีความผิดอะหยังเลย แต่พระเยซูก็ได้ตรึงตี้หั้นเหมือนกั๋น เพราะอะหยัง พระเยซูบ่ได้มีความผิดของตั๋วเก่า แต่พระเยซูยอมตรึงบนไม้กางเขนเพื่อความผิดของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้นะเจ้า นั่นก๋านแบกกางเขนนั่นหมายถึงนะเจ้า นึ่ง ก็เป๋นก๋านผูกพันชีวิตของเฮาเข้ากับพระเยซูคริสต์นะเจ้า เมื่อเฮามีชีวิตเข้ากับพระเยซูคริสต์ คือเฮาฮู้จักกับพระเยซูคริสต์ ดำเนินชีวิตไปกับพระเยซูคริสต์ นั่นหมายถึงก๋านแบกกางเขนของพระเยซูคริสต์นะเจ้า ก๋านแบกกางเขนของพระเยซูคริสต์แถมข้อนึ่งก็คือเป๋นก๋านอุทิศชีวิตของเฮาหื้อแก่พระเยซูทั้งหมดทั้งเสี้ยง ตี้เฮาจะอุทิศชีวิตของเฮา อย่างผู้รับใช้ของพระเจ้าเนาะ อุทิศชีวิตในก๋านฮับใจ๊พระเจ้า ในก๋านออกไปประกาศข่าวประเสริฐ ในก๋านไปบอกความจริงเรื่องความรอดกับปี้น้องทุกคน คืออุทิศชีวิตในก๋านฮับใจ๊พระเจ้านะเจ้า แบกกางเขนแถมข้อนึ่งก็คือเป๋นก๋านร่วมตุ๊กข์ร่วมสุขกับพระองค์ ร่วมตุ๊กข์ร่วมสุขกับพระองค์ก็หมายถึงว่า เมื่อเฮาเจอกับความตุ๊กข์ยากลำบากมากมาย แต่หื้อเฮาทน ก่อนนั้นข้าเจ้าเกย เมื่ออยู่กับบอดลี่ใหม่ๆ เนาะ บอดลี่ก็เป๋นคนตี้โวกเวกโวยวายเสียงดัง เฮาฮู้สึกว่าเฮาเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน เฮากำลังกึ๊ดว่าเฮาอยากจะหนีไปไก๋ๆ เฮาบ่อยากจะอยู่ตรงนี้ละ เฮาอยากจะไปตี้ไหนก็ได้ตี้บ่มีบอดลี่ <laughs> เพราะว่าเฮาฮู้สึกว่าเฮาตุ๊กข์เหลือเกินนะเจ้า แต่ก็เมื่ออ่านพระคัมภีร์ต๋อนนี้คือ อันนี้แหละคือกางเขน บอดลี่นี่คือกางเขนตี้เจ้าจะต้องแบกต่อไป แล้วก็อาจ๋ารย์บ๊อบก็จะต้องจ้วยกั๋นแบกต่อไป อันนี้ก็คือบอดลี่นะเจ้า บอดลี่เป๋นกางเขนตี้พระเยซูหื้อเฮาแบก แบกตวยกั๋น แบกเจ้า แล้วความตุ๊กข์ความยากหลายๆ อย่างตี้เกิดขึ้นกับเฮา อันนั้นคือกางเขนตี้เฮาจะต้องแบกต่อไปนะเจ้า เพราะว่าอาจ๋ารย์เปาโลก็บอกว่า ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ ก๋านต๋ายก็ได้กำไรนะเจ้า นั่น บรูซ แลงเจนกล่าวว่า ชีวิตของมนุษย์เป๋นเหมือนกับถุงชา เป๋นจาใดเนาะ จะบ่ฮู้ว่าตนเองมีความเข้มแข็งขนาดไหน จ๋นกว่าจะได้ถูกจุ่มลงไปในน้ำฮ้อน ฉะนั้น หื้อเฮาตี้จะแบกกางเขนแล้วก็ต๋ามพระเยซู พระเยซูคริสต์เป๋นแบบอย่างตี้ดีในก๋านอดทนนะเจ้า อดทนกับมนุษย์ ตี้มนุษย์ตี้ทำผิด ทำผิดแล้วผิดแหม ผิดแล้วผิดแหม หื้ออภัยแล้วอภัยแหม อภัยแล้วอภัยแหม มนุษย์ก็ยังทำผิดทำบาปอยู่ ฉะนั้นพระเยซูก็ทนกับเฮา ฉะนั้นเฮาก็จะต้องทนกับความตุ๊กข์ยากลำบากนี้ในโลกมนุษย์นี่เหมือนกั๋น เพื่อเฮาจะแบกกางเขนแล้วก็ต๋ามพระเยซูเจ้า แหมข้อนึ่งเจ้า สุดท้าย บ่ใจ้ แหมข้อนึ่งก็คือ ดำเนินชีวิต จะว่าไปแล้วเนาะ ดำเนินชีวิตบริสุทธิ์เหมือนพระเยซูนะเจ้า เลื่อนไปหน้าต่อไปนะเจ้า ก๋านเอาชีวิตรอดจะเสียชีวิตนะเจ้า พระธรรมมัทธิวบทตี้ 25 ถึง 26 บอกว่า ถ้าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอด ผู้นั้นจะเสียชีวิต แต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพื่อเห็นแก่เรา ผู้นั้นจะได้ชีวิตรอด ถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของทั้งสิ้น ของสิ้นทั้งโลก แต่ต้องเสียชีวิตของตั๋วเก่า ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะหยัง หรือผู้นั้นจะเอาอะหยังไปแลกชีวิตของตั๋วเก่ากลับมาได้ ปี้น้อง เฮามีเงินมากมายเนาะ ถ้าเฮามีเงินสักแสนสักล้าน แต่ว่าเฮาไปนอนอยู่โฮงบาล ถ้าเฮามีสักแสนสักล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน เฮาไปนอนอยู่ในคุก มันโอเคก่อนะเจ้า ฉะนั้น ถ้าเฮาจะเอาชีวิตรอด นั้นเฮาจะต้องเสียชีวิตนะเจ้า นั่นในพระคัมภีร์ตั๋วนี้ได้เปรียบเทียบหื้อเฮาหันว่า ถ้าเฮาจะเอาทรัพย์สิ่งของในโลกนี้ หรือว่าเฮาจะเอาพระเจ้า เฮาจะเอาเนื้อหนังหรือจะเอาจิตวิญญาณ เฮาจะเอาตั๋วเอง หรือว่าจะเอาพระเยซูคริสต์นะเจ้า เฮาจะเอาชีวิตนิรันดร์ในนรก หรือว่าจะเอาชีวิตนิรันดร์บนสวรรค์นะเจ้า ถ้าเฮาอยากจะได้ชีวิตในโลกนี้ เฮาจะต้องเสียชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ ก็หมายถึงว่าถ้าเฮายังใจ๊ชีวิตในโลกนี้ด้วยสะเปะสะปะ อยู่ในความผิดความบาปอยู่ นั่นเฮาจะอยู่ในนรกนิรันดร์นะเจ้า แต่ถ้าเฮายอมเสียสละชีวิตในโลกนี้ หมายถึงเฮาเสียสละความ บางครั้งเฮาอาจจะบ่มีเปื้อน เฮาบ่เข้าสังคม สังคมมึนเมา สังคมตี้บ่ดี เฮาเลิกตรงนั้น เฮาเลือกบ่เอาตรงนั้น นั่นคือเฮายอมเสียสละตรงนั้น เฮาจะได้ชีวิตนิรันดร์ในเมืองสวรรค์นะเจ้า นั่นปี้น้องเฮาเลือกเอาเนาะ มีนักปราชญ์คนนึ่ง นักปราชญ์คนนั้นเขาก็ได้นั่งเรือนะ เรือแจวเนาะ เรือพายนะ ข้ามฟาก ก็เขาได้นั่งเรือไป แล้วก็คนพายเรือเนี่ย คนพายเรือ คนแจวเรือก็แจวไป แล้วนักปราชญ์คนนี้ก็ได้ถามคนแจวเรือนั่นบอกว่า นี่คนแจวเรือเนี่ย คุณฮู้เรื่องของดาราศาสตร์ก่อ ว่ามันเป๋นจาใด คนแจวเรือนั้นก็บอกว่าบ่ฮู้นะเจ้า แล้วเขาก็ถามไปแหมบอกว่า แล้วเขาก็บอกว่า แสดงว่าคุณน่ะสูญเสียส่วนหนึ่งของชีวิตไป แล้วก็ถามแหมบอกว่า คุณฮู้เรื่องของคอมพิวเตอร์ก่อ คนแจวเรือนั้นก็บอกว่าบ่ฮู้ นั่น คุณก็ได้สูญเสียชีวิตส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณไปแหมละ ก็ถามหลายๆ ข้อหลายๆ กำ คนแจวเรือก็ตอบคำถามเก่านะเจ้า ตอบคำถามโดยกำเดิมบอกว่าบ่ฮู้ บ่ฮู้นะเจ้า แล้วเมื่อแจวเรือไปเรื่อยๆ ก็เรือนั้นก็ไปจนเข้ากับก้อนหินอยู่ตี้ก๋างแม่น้ำ จนเข้าไปอย่างจังนะเจ้า แล้วก็นี่เรือก่ำลังจะจ๋ม แล้วคนแจวเรือนั้นก็ย้อนถามนักปราชญ์นั้นว่า ท่านว่ายน้ำเป๋นก่อ คนนักปราชญ์นั้นก็ว่าบ่เป๋น แล้วคนแจวเรือนั้นก็บอกว่า อนิจจา ท่านได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตไปหมดแล้วนะเจ้า คนแจวเรือนั้นสูญเสียส่วนหนึ่งเนาะ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่ง แต่ว่านักปราชญ์คนนั้นสูญเสียทั้งชีวิตทุกอย่างในชีวิต เพราะเขาว่ายน้ำบ่จ่างเนาะ นั่น ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ปี้น้องตังหลาย ขอพระเจ้าตี้จะเมตตาหื้อเฮาตังหลายเนาะ ตี้เฮาจะเป๋นผู้ตี้จะเอาชนะตนเอง วันนี้เจ้าเห็นสายัณเนาะ เอาชนะร่างกายตั๋วเก่า พยายามขึ้นบันไดขึ้นมา เป๋นภาพตี้ข้าเจ้าประทับใจ๋มากเลย วันนี้สายัณเอาชนะในสิ่งเหล่านี้เนาะ แล้วก็ขึ้นมาบนโบสถ์ นมัสการในโบสถ์ได้นะเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเนาะ เจ้าอยากจะสรุปสุดท้ายนี้นะ บอกว่า ข้อ 1 เอาชนะตนเอง แบกกางเขน แล้วก็เดินต๋ามพระเยซู กางเขนก็คือภาระหน้าที่ต่างๆ เนาะ ก๋านเสียสละเวลา ก๋านยอมทนทุกข์ ทุกข์ยากลำบากนะเจ้า แล้วก็ติดต๋ามพระเยซูนะเจ้า แล้วก็วิธีตี้จะชนะตนเองนั้น รอย คริสโกกล่าวว่า วิธีจะเป๋นผู้ยิ่งใหญ่ก็คือต้องฮับใจ๊คนอื่นเนาะ วิธีตี้จะได้ฮับเกียรติก็คือต้องถ่อมใจ๋ลง วิธีตี้จะได้ฮับนะเจ้า ก็คือต้องแจกจ่ายออกไป เฮาถึงจะได้ฮับเข้ามา วิธีตี้จะชนะคือยอมจำนน ก็คือยอมแพ้นะเจ้า วิธีตี้จะได้มาก็คือต้องสูญเสียไปก่อน แล้วเฮาถึงจะได้มา วิธีตี้จะฮับความชื่นชมยินดี ก็คือต้องสูญเสียน้ำตา วิธีตี้ได้ฮับก๋านยกขึ้น เฮาก็ต้องยอมตกต่ำก่อน แล้วเฮาถึงจะได้ฮับก๋านยกขึ้น วิธีตี้จะมีชีวิตอยู่ก็คือยอมต๋ายนะเจ้า ชีวิตคืออะหยัง แม่ชีเทเรซาได้บอกว่า ถ้าชีวิตคือความงาม จงชื่นชมยินดีกับชีวิต ถ้าชีวิตคือความสุข ก็จงดื่มด่ำกับชีวิต ถ้าชีวิตคือความฝัน ก็จงสานฝันหื้อกับฝันหื้อเป๋นจริง ถ้าชีวิตคือความท้าทาย ก็จงกล้าประลองกับชีวิต ถ้าชีวิตคือหน้าที่ ก็จงทำหื้อสมบูรณ์ ถ้าชีวิตคือเกมกีฬา ก็จงฮู้แพ้ ฮู้ชนะ ฮู้อภัยนะเจ้า ถ้าชีวิตคือคำสัญญา ก็จงฮักษาคำสัญญานั้นไว้หื้อมั่น ถ้าชีวิตคือความโศกเศร้า ก็จงเอาชนะมันหื้อได้นะเจ้า ถ้าชีวิตคือบทเพลง จงร้องเพลงอย่างไพเราะ ถ้าชีวิตคือก๋านต่อสู้ จงยิ้มฮับกับสถานการณ์นะเจ้า ถ้าชีวิตคือก๋านสูญเสีย ก็ต้องเผชิญกับมันหื้อได้นะเจ้า ถ้าชีวิตคือก๋านผจญภัย จงฟันฝ่าหื้อถึงตี้สุด ถ้าชีวิตคือสิ่งล้ำค่า ก็อย่าทำลายชีวิตนะเจ้า ถ้าชีวิตคือชีวิต ก็จงต่อสู้เพื่อจะได้ชีวิตตี้ดีกว่า ถ้าชีวิตคือพระพร ก็จงแบ่งปันพระพรนั้นออกไปหื้อกับคนอื่นนะเจ้า เนาะ ขอพระเจ้าตี้จะอวยพรปี้น้องในเจ๊าวันนี้เนาะ ตี้จะชนะตนเอง แบกกางเขน แล้วก็ตามพระเยซู เจ้า เฮาร่วมใจ๋กั๋นอธิษฐานเจ้า สาธุการข้าแต่พระบิดาพระเจ้า ขอพระคำของพระเจ้าในเจ๊าวันนี้ ตี้จะเป๋นจริงในชีวิตของปี้น้องทุกคน ตี้จะสามารถเอาชนะตนเอง เอาชนะความผิดบาป แล้วก็แบกกางเขนติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า